กล่าวถึงวิญญาณดวงนั้นหลังจากหลอมร่างเกาะได้เพียงไม่กี่วันก็ได้ยินข่าวว่าเง็กเซียนฮ่องเต้กริ้วมาก ส่งทหารสวรรค์นับแสนลงไปปราบปีศาจยังโลกมนุษย์ แม่ทัพสวรรค์เกรงว่าเขาอาจจะยังไม่ชำนาญการใช้อาวุธ จึงมอบธนูเหล็กให้กับเขาและให้เขาซ่อนตัวยิงธนูอยู่แนวหลัง เขาติดตามทุกคนไปยังโลกมนุษย์ก็ได้เห็นธงโบกสะบัดหลากสีสรรพวุธส่องประกายตะข่ายสวรรค์18ชั้นปกคลุมทั่วทุ่งภูเขา ทัพทหารและเทพดาราทั้งสวรรค์ปิดล้อมรอบทิศหลี่เทียนอ๋องส่งเท้าจตุโลกบาลและ28ดาวนักษัตรนำทัพเข้าสู้ศึก ส่วนจอมมารได้ส่ง4แม่ทัพชำนาญศึกและราชาปีศาจ72ถ้ำจัดทัพรับมือ เพียงชั่วขณะหนึ่งก็สู้รบกันจนฝุ่นทรายฟุ้งตลบเอกภพมืดมิดธุลีดินลอยล่องจักรวาลอับแสง ทหารสวรรค์ที่เพิ่งมาใหม่ผู้นี้สู้ศึกได้ไม่ทันไรก็ถูกพลังวิเศษหนึ่งกระแทกลอยออกไป เมื่อฟื้นขึ้นก็พบว่าตนอยู่ที่หน้าหอสูงหลังระเบียงตำหนักดุสิต นักพรตสองคนหามเขาเข้าไปด้านในหอ นักพรตเด็กยิ้มพลางเดินเข้ามา โชคดีที่เกราะเจ้ายังไม่เสียหายมิเช่นนั้นคงรักษาไม่ได้แล้ว เด็กน้อยพูดพลางผลักเขาเข้าไปในเบ้าหลอม จัดชิ้นส่วนเกราะให้เข้าที่ จากนั้นโลหะเหลวเดือดพล่านก็เทลงมาอีกครั้ง เมื่อเขาขึ้นมาจากการชุบน้ำพลังเวทสายหนึ่งก็ปรากฏขึ้น สายฟ้าฟาดพาเขากลับสู่สมรภูมิอีกครั้ง ทหารใหม่ยืนอยู่ในสมรภูมิรบความวิงเวียนและความเจ็บปวดยังไม่ทันหายดีก็ไม่รู้ว่าเทพเซียนองค์ใดบนสวรรค์ขว้างอาวุธวิเศษลงมาอีกครั้ง แสงสีทองแผ่กระเพื่อมไปทั่ว เมื่อเขาฟื้นขึ้นมาอีกครั้งก็กลับมาที่หน้าหอสูงของตำหนักดุสิตอีกแล้ว หลังจากนั้นเขาถูกไฟเผาถูกน้ำท่วมถูกฟ้าผ่าโชคดีที่ทุกครั้งร่างกายยังคงสมบูรณ์และทุกครั้งเมื่อถูกราดด้วยทองแดงกับเหล็กเหลวแล้วก็จะกลับสู่สมรภูมิอีกครั้ง เหลือทนแล้วเหลือทนแล้วเขาหยิบอาวุธที่อยู่บนพื้นขึ้นมาท้ายสุดก็ตัดสินใจแน่วแน่จะให้ตนเองทนทุกข์เพียงคนเดียวไม่ได้การต่อต้านสวรรค์น่าจะเป็นการตัดหนทางที่ดีที่สุด แม่ทัพดั่งเมฆา แฝงสายฟ้าสู่ผืนภพ สองฝ่ายราวีรบชะตาภพแต่ทุกทน ทหารหมาป่าสวรรค์